จังหวัดลพบุรีจัดพิธีมอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเล่มที่ สี่สิบสี่ ฉบับพระราชทานให้กับโรงเรียน หนึ่งร้อยเอ็ด แห่งในพื้นที่จังหวัดลพบุรี เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ ห้าสิบ จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานในพิธีมอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เล่ม สี่สิบสี่ ฉบับพระราชทาน ให้กับโรงเรียนในพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง จำนวน สามสิบสอง แห่ง พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตสองจำนวน สี่สิบสาม แห่ง พื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลพบุรีจำนวน ยี่สิบห้า แห่ง และสำนักบริหารการศึกษาพิเศษจำนวน หนึ่ง แห่ง รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเอ็ด แห่ง โดยมีพันจ่าตรีฉลองอ่อนนวล รองศึกษาธิการจังหวัดลพบุรี รักษาการศึกษาธิการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู เจ้าหน้าที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีสำหรับหนังสือชุดสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ถือกำเนิดขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่มีพระราชประสงค์จะให้มีหนังสือที่รวบรวมความรู้แขนงต่างๆ เพื่อให้พสกนิกรได้มีโอกาสอ่านและศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง ซึ่งได้ริเริ่มดำเนินการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยพลโทพระยาสารวิธานนิเทศ รับสนองพระราชประสงค์เกี่ยวกับการจัดทำหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยได้รับพระราชทานเงินจำนวนหนึ่ง เพื่อเป็นทุนในการจัดทำและได้ดำเนินงานมาจนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้โครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เปลี่ยนสถานะเป็นมูลนิธิ ใช้ชื่อว่ามูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ใช้เงินและทรัพย์สินของโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เป็นทุนเริ่มแรกในการจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิ ทั้งยังมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โปรดเกล้าให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นองค์ที่ปรึกษา และมีนายแพทย์เกษมวัฒนชัย เป็นประธานกรรมการมูลนิธิ ส่วนหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ สี่สิบสี่ ฉบับพระราชทานเล่มนี้ มีสาระที่น่าสนใจรวม แปด เรื่องอาทิ หนึ่ง ลิเกป่า แขกแดง มีเนื้อหาว่าเป็นการอธิบายถึงการแสดงพื้นบ้านอย่างหนึ่งของชาวไทยมุสลิมในชนบทภาคใต้ สอง กลุ่มชาติพันธุ์ม้ง สาม วิทยาศาสตร์การกีฬา สี่ โลมาสีชมพู ห้า แมลงทับ หก ทราย เจ็ด คณิตศาสตร์ในธรรมชาติ และ แปด โรคมือเท้าปาก